สวัสดีครับกลับมาพบกันในรายการ Vintage Hit Song นะครับช่วงเวลาดีๆแบบนี้กับผมหยกภาคินนะครับทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียงเก้าหนึ่งเก้าของเรานะฮะกลับมาติดตามเรื่องราว เกร็ดความรู้ประวัติศาสตร์นะฮะดีๆไปพร้อมๆกับเราได้นะครับ วันนี้ครับจะมาเล่าเรื่องของป้อมเอ่อป้อมป้อมโบราณนะที่เคยใช้ยิงกบฏต้านพม่าบุกก่อนถูกรื้อนำอิฐมาสร้างกรุงเทพอืม นะตามรอยป้อมโบราณกันนะเป็นป้อมอะไรนะฮะเดี๋ยวไปติดตามกันในช่วงของป้าเฉยเล่าเรื่อง นะช่วงแรกของเราในวันนี้เป็นช่วงของพักรบพัฒนาพบพัฒนาเช่นเดิมนะครับเช่นเคย นะฮะ ตรงนี้เนี่ยอยู่ใน จังหวัดหนองคาย นะโดยชพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเข้าดำเนินการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลนะครับในพื้นที่บ้านไซงามหมู่เจ็ดตำบลพระพุทธบาทอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะเป็นการแก้ไขปัญหาการขาดน้ำอุปโภคบริโภคนะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะก็ปัจจุบันเนี่ยก็ได้แล้วเสร็จนะครับไปที่เรียบร้อยไปแล้วนะส่งมอบให้ให้กับชาวบ้านนะในพื้นที่ของบ้านไซงามแล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะในเรื่องราวเกี่ยวกับการแก้ปัญหานะในช่วงเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะฤดูร้อนฤดูแล้งเนี่ยนะครับทางกองทัพไทยหน่วยทหารพัฒนาของเรานะได้มีการเตรียมความพร้อมให้กับพี่น้องราษฎรอย่างไรบ้างนะฮะนำมา เล่าสู่กันฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะครับและช่วงหน้าครับกลับมาติดตามรอยป้อมโบราณ นะที่เขาเอาอิฐเนี่ยรื้อมาทำเป็นกรุงเทพนะมันจะเป็นยังไงนั้นช่วงหน้าครับ